ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่บางแตนนะฮะ บางแตนเลยยิ้ว
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอดคนนี้รวยแน่นอน
<laughs> ไม่รู้รวยอะไรรวยเกลือเปล่า
รวยอะไรไม่รู้ครับ บรรยากาศครับ บ้านจันหนังผมตอนนี้ก็ลงเรือแล้วครับ นี่ฮะ ตกปลาวัดก่อนเลยมาแล้วครับปลาแปะเพราะตัวแรก <laughs> อะไรอ่ะ ปลากระจกปลากระจกเดี๋ยวฉีดสีฮะ เดี๋ยวฉีดสีป่ะ เดี๋ยวปล่อยไปครับปลาเพชรปลาเป้าหมายฮะ กินไม่ได้ฮะ ก้างเยอะครับ ครับสู้ต่อไปครับผม มาแล้วครับผมนี่ครับโอ้โหพี่เป้า กัดกันไปขาดเป็นอันแล้วนะครับตอนนี้มาใหม่แล้วครับโอ้โห
สายเขียว
สายเขียว FC ครับ ตอนนี้แย่แล้วครับ
เว้ย
ปล่อยครับโอ้โห สายเขียวครับ ตอนนี้ครับ คันเร่งก็ขาด แล้วเข้าไหน ผักก็เยอะ อะไรก็ไม่ได้ดังใจครับวันนี้ครับ งานมาแล้วครับ
คือผักไม่มีที่จะตกเลยอะ
เปิดมาที่เดิมเราดีสุดแล้วแบบ
โอ้ย
หมายหน้าวัดครับ
ไหวจะไปไหนวะ ติดป่ะเนี่ยลงมาเนี่ย
ตอนนี้ครับ คันเร่งก็ขาด แล้วเข้าไหน ผักก็เยอะ อะไรก็ไม่ได้ดังใจครับวันนี้ครับ งานมาแล้วครับ ทองเลยมัน เท่านี้ค่ะ ตรงนี้นะ หมาเห่าอีกชิบหาย
เล็กปะวะ
หรือก็โอเค เฮ้ยลึก ลึกบึ้งเลยอ่ะ
ไม้
ต้องปักตรงไหม หมายเด็ดครับ
เด็ดไม่เด็ดก็รู้ เอาทำเพื่อ
รู้แล้ว อย่าเพิ่งเห่า
กุ้งหนีหมด
เหมือนมันไม่ค่อยมี อาจารย์จ่อยต้องตกกลางคลอง กับลำใช่ไหม ไม่รู้เรือนไปไหน
ลากเลย
ตรงไปนี่เหรอ ไปครับผมตรงกันไป ไปครับชน กุ้งเหรอวะ กุ้งเหรอวะกุ้งเหรอวะกุ้งเหรอวะ โอ้โหยกไม่ได้เลย ดูหน่ะไม่ลองโยนออกไปข้างนอก ต่ออยู่ตรงนี้อ่ะเอาแค่ตรงนี้เลย เป็นไงครับ FC ครับ มาแล้วครับ FC ครับโอ้โหดูตัวเบ็ดมึงดิ มึงบ้าวะเนี่ย ไอ้ตัวนู้นก็กินแล้วครับโอ้โหมาแล้ว เดี๋ยวจริงครับหมายนี้ครับ
ไม่เป็นไร
โอ้โหดีตึ้งเลย กุ้งเล็กเหรอ ยังไม่ทันกระดกเลยมันดีดเลยตึ้ง เฮ้ยเอ้า โอ้โหโคตรเฮ้ยหัวใจเนี่ยพี่นาฏ
โดนได้แล้ว
ใช่ไหม โหเท่ากันเลยยี่หาย
คนละแต้มครับวันนี้
ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย มาแล้วครับผมตัวแรกพิมพ์หน้าครับนี่ ผมก็ได้คนละแต้มโหว่าไงครับ ต้องถ่ายใกล้ๆหน่อยตัวได้ใหญ่ โอ้โหใครเนี่ยใครจะได้เยอะกว่ากันนะ กินหัวใจครับวันนี้นี่หัวใจหัวใจกับอะไรกุ้งโอ้โหสู้สุดยอด ไปครับ ชมกันต่อไป
มาวัดกันครับวันนี้ใครจะรวย
โอ้มีถุงมาด้วย ถุงไต่ด้วยอ่ะ มาไหมวะ หมายเด็ดเหรอเนี่ย
หมายเด็ดเรา เต็มหัว อะไรอ่ะ ทำไมใช้ส่งเท้าเนี่ยเราก็ได้ตัว
ไม่ได้ไลฟ์สดนะเมื่อกี้ กุ้งหรือปลา โอ้โหตัว โคตรน่ารักเลย
เอาสักก่อน
มาแล้วครับถ่ายไม่ทันเลยครับโอ้โห ตัวหลายขีดมาก
ตัวกะโหลนะครับ
ไซส์มาม่า พิมพ์หน้านำไปแล้วครับหนึ่งตัว
ดูครับ ผลงาน
บรรยากาศครับตอนนี้ก็ มีพี่น้องมาเพียบเลยครับ มาตกปลามากันบานนะสามแยกครับ เขาเรียกสามแยกอะไรไม่รู้อะ ปลาม้าน่าจะเยอะแถวนี้ดูแล้ว ทางสามแพร่งเลยฮะ จูนต่อไปครับ อ๋อ วิ่งจอดเลยอะ เราไปไหน โอเค เดี๋ยวผมจัดให้ แค่บอกมาคำเดียว ขยับอย่างนี้ฮะ จบก่อนนี้ป่ะ ก่อนนี้ฮะ โอ้ยเฮียกุ้ง ฮะ ไม่ทัน
นั่งเฉยๆดันดัน
<laughs> ได้ ลองเนี่ย
สุดไม้เลย
สุดแล้ว
ช่างมันเราตกข้างใน
ร้อนจีเลย เบ็ดร้อนจีเลย
งมบอก ดันแล้วเว้ย ดันแล้วเว้ย เร็ว ดันแล้ว
คันเร่งก็ไม่มี <laughs> เขาถอดไว้เอาไปเหรอหรือยังไง กุ้งสักได้ตัวไม่ใหญ่ด้วยนะ เซ็งเลย ยี่รวยแล้ว ไม่มีที่ใช่ไหม เฮ้ยเป็นแอ่งสำหรับเราเลยอ่ะ เราเสียบตรงไหนตรงนู้นเหรอ นู่นนะหรือตรงนี้นู่นนะ เฮ้ยนะขอ ไม่มีต่อเปล่าวะมันค้างอย่างเงี้ย เป็นประตูน้ำใช่ไหม เสียบเหมือนเดิมอ่ะ ล่างหรือบน อยู่แล้ว
เย็นมันจะกลับมาได้ไหมเนี่ย
อยู่ตรงกลางแม่น้ำ
ได้โอกาสนะครับกลางแม่น้ำนะครับ
หน้าวัดครับตอนนี้ครับ
ได้ตัวไหมครับ
ยังเลยพี่
ถ่ายคลิปได้เหรอครับเนี่ย ผมมีกล้องอยู่ครับ ผมเหลือ
วันนี้น่าจะไม่ได้ เบ็ดหักแล้ว
โอ้ยอย่าขยับดิเบา
เอาเบ็ดหักไปแล้วอันหนึ่ง
ขยับบ่อย
ขยับบ่อยไปแล้ว
กุ้งตัวใหญ่จัดคลิปเบ็ด
น่าจะโดนพาย ครับผมตอนนี้ไม่มีที่ตกกันแล้วครับ ชิบหายแล้วครับท่านเยาวาครับ สนามฟุตบอลจะๆฮะตอนนี้ กำลังไหลมาด้วย
ถ้ามันลงทีเดียว
เนี่ยตรงนี้ก็ติดแล้วเนี่ย พิมพ์หน้าเราเข้าไปเองเนาะอู่เราเนี่ยตรงนั้นพิมพ์หน้า สีฟ้าไปเกาะมันเนี่ย ไปไม่ถูกแล้วครับตอนนี้ครับ ซ้ายขวาโดนหมดครับ เละเทะครับงานนี้
ไม่ขาวแล้วนะ
อันนี้อะไรครับตัวอะไรครับ
อ๋ออันนี้กุ้งตกปลามา
ตกปลาม้าออกเราตกปลาม้า กุ้งเหยื่อกุ้งเหยื่อ
อันนี้กุ้งตกปลามา
ดูฮะเบ็ดกูกระชากแล้วเนี่ย เยอะตกน้ำแล้วครับตอนนี้ครับ3 แต้มแล้วครับโหทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ เมียสีแย่แล้วครับ
สีแย่เลยครับ
ยกเดียวครับ
อะไรก็ไม่รู้เบ็ดหักกุ้งอุ้ยโอ้
ดูครับเยาวาก็มาแล้วครับโอ้โห ชิบหายแล้วครับเก็บเบ็ดกันครับ
กุ้งซิ่งกุ้งซิ่งครับ
มาแล้วกุ้งซิ่งครับผม สายแว่นวัดบางแตนครับ
อย่าดราม่านะครับ
อย่าดราม่านะครับมีตัวเท่านี้นะครับกูตกทั้งวันแล้วครับ
ดราม่าไม่ได้นะครับ
อย่าดราม่านะครับ
ใช้ไซนี้เองครับ
เราจะหากุ้งไปทำมาม่าครับช่วงนี้ครับโอ้โหเป็นไงพี่น่าสุดยอดเลยอ่ะนำแล้วครับ 4-1
ทีนึง เดี๋ยวต้องมีกล้ามด้วยนะครับ
ดูยะวา สู้ต่อไปเว้ย มาเลยเว้ย
มันต้องมีตัว
มาครับตอนนี้
เอาแล้วนะดึง แล้วดึงแล้วติดแล้ว
มาแล้วครับอุ้ย สุดยอดเลยอ่ะ กุ้งบางแตนครับได้มาแล้วครับ โอ้โห
ใส่ไม่เกิน
ใส่ไม่เกินนิ้ว มินิครับ
นี่ครับมาว่าครับ
ไม่ปล่อยครับผมโลกไม่สวย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ผมไม่ดำมา เอาเก็บไว้ใส่มาม่าครับวันนี้โหพี่นาฏ สุดยอดเลยของเรายังมันกินนะแต่เอามันไม่ได้ว่ากุ้งมันเล็ก หมายวัดบางแตนครับมาสนุกกันได้ happy แน่นอน นี่ครับ ฝั่งนู้นเป็นวัดนะ หากเขาห้ามตกต้องข้ามมาฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ทีมงานนำแล้วครับตอนนี้ครับ เราก็รอทีมต่อไปครับ รวยแล้วครับ <laughs> รวยลูกกุ้ง โยกแล้วโยกแล้วเอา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 แล้วกด มาครับดูพิมพ์หน้าสร้างกระแสอ๋อยกนี้เลยใช่ แงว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  แงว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 ไอ้นกน้อย ขนมก็กินอีก คันผมอะขวดทิ่มทั้งนั้นยังซวยเลย ไม่รู้ สักวางข้างบนนี่ครับ มาแล้วครับกุ้งมะเหมี่ยวสี่ครับโอ้โหแน่นอนเลยครับ ไซส์นี้น่าจะประมาณ5 ขีดกว่า ไม้ดราม่าครับไม่ปล่อยฮะ <laughs> กุ้งมาม่าครับวันนี้ครับยอด ตอนนี้10 ตัวนะฮะ แย่เลย <laughs> กินดีมาก โหตาแดงเลยมันแสดงมันโกรธแน่เลย ไม่สู้ต่อไปครับเริ่มรู้จังหวะแล้ว
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ